จ้า วันนี้มาทอดกล้วยนะจ๊ะ ก็เป็นอาชีพเสริมของเราที่เราขายของอะเนาะ แล้วเราก็รับซื้อกล้วยจากชาวบ้านนะจ๊ะ ซึ่งเป็นลูกค้าของเรานั่นเองนะจ๊ะ เราก็มาวางขายหน้าบ้านแล้ว ทีนี้มันขายไม่ทันนะจ๊ะ มันก็จะเป็นสุกงอมนะจ๊ะ เราก็จะเอามาทอดเนาะ เนี่ย แล้วก็จะขายแบบนี้นะจ๊ะ นี่คือกล้วยที่เราเตรียมไว้ ทอดกล้วยขายจ้า ขายก็ขายหมดทุกวันนะจ๊ะ ถ้าเราขยันทอด หรือว่าถ้าเรามีกล้วยนะ ก็ขายหมดทุกวัน เนี่ยค่ะ หนึ่งถุง 20 บาท ใส่เจ็ดชิ้นนะจ๊ะ ถ้าอันไหนมันน้อยก็ใส่แปด เพราะว่าวัตถุดิบพวกน้ำมันพวกอะไรมันขึ้นราคานะจ๊ะ เราก็ต้องขายประมาณนี้เนาะ เนี่ย ก็ได้เยอะอยู่นะ ทอดกล้วยนะจ๊ะ ขายหน้าบ้าน อันนี้เป็นกล้วยที่เรารับจากชาวบ้านนะจ๊ะ มันก็จะสุกแล้วเนาะ มันก็งอมแหละ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะทอดอีกวันหนึ่ง อันนี้ก็ทอดร้อนๆ ทั้งวันเลยจ้ะนี่ ทอดเพิ่งเสร็จเมื่อกี้เนาะ ก็เอามาวางจ้ะ ก็ขายได้เรื่อยอะจ้ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะจ๊ะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องบ้านสวนลุงมนนะจ๊ะ ขอบคุณทุกท่านจ้า สวัสดีจ้ะ